นอนว่าบุคคลที่จะให้ความรู้ในเรื่องยากับเราได้ที่สุด นั่นก็คือเภสัชกร และวันนี้นกแลได้เชิญเภสัชกรหญิงสุภาพรปิติพรหรือพี่ต้อมนะคะ มาให้กับความรู้กับพวกเราในวันนี้ สวัสดีค่ะพี่ต้อม พี่ต้อมคะนกแลอยากจะรู้จังเลยว่ายาอายุวัฒนะมีจริงหรือเปล่าคะพี่
ค่ะก็สำหรับพี่นะคะ
ค่ะ
พี่คิดว่ามีจริง
อืมเหรอคะพี่
เนื่องจากว่าในสมัยก่อนเนี่ย
ค่ะ
มีคนที่มีอายุร้อยกว่าปีขึ้นไปเนี่ยเป็นจำนวนมาก
อืมค่ะ
นะคะ แต่ในขณะเดียวกันนะคะก็มีคนที่อายุน้อยๆที่เสียชีวิตตั้งแต่เด็กก็จำนวนมาก
ค่ะ
นั่นแสดงว่าการแพทย์แต่ละระบบเนี่ยก็จะมีจุดเด่นนะคะอย่างเช่นการแพทย์ตะวันตกหรือการแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็จะเด่นในเรื่องของโรคเฉียบพลันโรคที่เกิดจากการติดเชื้อนะคะ แต่ว่าการที่คนสมัยก่อนเนี่ยมีอายุที่ยืนยาวเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แสดงว่ามีสมุนไพรหรือพืชผักที่ทำให้ชีวิตของผู้คนเหล่านั้นยืนยาวนะคะแน่นอนว่า
อื ม
พืชผักสมุนไพรยาสมุนไพรหรือยายุทธนะเนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของการมีสุขภาพแบบองค์รวม
อืมค่ะ
ซึ่งต้องร่างกายของเราก็เกี่ยวข้องกับทั้งในเรื่องของกายเรื่องของจิตเรื่องของจิตวิญญาณเรื่องของสังคมและก็สิ่งแวดล้อมนะคะ
ค่ะ
ซึ่งสิ่งแวดล้อมสมัยก่อนก็อาจจะดีด้วยนะคะ
อืมใช่ค่ะ
มีพืชพันธุ์สมุนไพรมากมายที่ปลอดภัยให้รับประทานด้วย
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นสำหรับพี่พี่ขอตอบว่ามีค่ะ
อืมแล้วการที่เรานำสมุนไพรต่างๆมาแปรรูปเนี่ย เราจะได้สรรพคุณจากสมุนไพรอย่างครบถ้วนไหมคะ
ก็ จริงๆแล้วเนี่ยการแปรรูปก็มีความสะดวกนะคะ
ค่ะ
ก็ถือว่า ก็มี มีเขาก็คัดเลือกนะคะสมัยก่อนก็มียาต้มยาดองนะคะมีทั้งกินสดนะคะ
ค่ะ อืม
บางอย่างก็ต้มเนี่ยสรรพคุณก็อาจจะดีกว่ากินสด
ค่ะ
นะคะ พี่ต้อมยกตัวอย่างอย่างเช่น ตัวของยอเนี่ยจริงๆแล้วยอเนี่ยต้มเนี่ยจะดี
อืม อืมค่ะ
เพราะว่ามีสารโพลีแซคคาไรด์ซึ่งละลายได้ในน้ำร้อนนะคะ
อ๋อ เหรอคะ
แต่ว่าโดยคนปกติเนี่ยบางทีรับประทานสดๆนี่ก็ได้
ค่ะ อืม
นะคะเพราะฉะนั้นบางอย่างเนี่ยดองก็จะช่วยสกัดสารออกมา
ค่ะ
จะรับประทานเป็นผงในลำไส้เราก็ยาวพอได้ดูดซึมมันได้
ค่ะ
แต่เวลาเจ็บป่วยจริงๆเนี่ยเราต้องการความรวดเร็วเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นยาต้มนะคะ
อืม ค่ะ
ถ้ายาบำรุงร่างกายหรือยาต่างๆส่วนใหญ่ก็ในรูปของยาดองก็มียาดองยาต้มยาผงยาชง
อืม ค่ะ
มีการ ทำยาที่หลากหลายมากค่ะ
อืม พี่ต้อมคะนกแลอยากเห็นต้นยอจังเลยค่ะ รบกวนพี่ต้อมพาไปดูหน่อยได้ไหมคะว่าลักษณะใบหรือว่าลูกเนี่ยเป็นยังไง
ค่ะ พี่ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ลูกเขาออกผลอยู่หรือเปล่านะคะแต่ที่แน่ๆเนี่ยก็คือมีต้นให้เราเห็นนะคะก็คือยอเป็นต้นไม้เป็นพืชมงคลนะคะแล้วก็ปัจจุบันน้ำยอหรือน้ำโนนีก็ยังขายดีเป็นอันดับหนึ่งในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
อย่างที่เราเห็นเนี่ยนะคะก็คือนี่คือต้นยอค่ะมีลูกติดอยู่หน่อยนึงนะคะพอย่างเข้าหน้าหนาวเนี่ยยอเนี่ยก็จะ
ค่ะ อ๋อ
ออกออกผลน้อยลงนะคะมีมีผลน้อยลงนะคะ ยอเนี่ยถือว่าเป็นยาอายุวัฒนะประจำท้องถิ่นบ้านเรานะคะ
อืม
ซึ่งตอนหลังเขาก็พบว่ายอเนี่ยมีสารพวกโพลีแซคคาไรด์ซึ่งสามารถที่จะเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะคะแล้วก็ในทางยาไทยเนี่ย
ค่ะ อื ม
ยอเป็นยาร้อนทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีช่วยย่อยอาหารนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งซึ่งในความรู้สึกของพี่ต้อมก็คือเป็นยาอายุวัฒนะนะคะ
ค่ะ อืม
ในในกลุ่มของยาอายุวัฒนะเนี่ย
ค่ะ
ที่ว่าอายุเป็นยาอายุวัฒนะเนี่ยก็มีสรรพคุณที่เด่นๆอีกอันหนึ่งก็คือว่า อะไรที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ย
ค่ะ
น่าจะเป็นยาอายุวัฒนะด้วย
อืม
เพราะว่าในกระบวนการมีชีวิตอยู่ของเราเนี่ยการการหายใจของเซลล์เนี่ยจะสร้างสารอนุมูลอิสระ
ค่ะ
ซึ่งเจ้าสารอนุมูลอิสระนี้เนี่ยเขาก็จะไปทำลายเซลล์นะคะทำให้เซลล์เสียหายนะคะก็เป็นสาเหตุของความชราเป็นสาเหตุของโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องของโรคมะเร็งต่างๆ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
แต่ว่ายา สารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยไม่ได้มีตัวเดียวมันเขาทำงานกันเป็นทีมนะคะซึ่งจะต้องมีทั้งส่วนที่เป็นวิตามิน
อืมค่ะ
อี วิตามิน ซี แล้วก็มีสารอาหารต่างๆพวกโพลีฟีนอลต่างๆเนี่ย ทำหน้าที่ในการต้านอนุมูลอิสระนะคะ
ค่ะ
ในทางยาไทยก็จะมีหลายตัวนะคะก็ที่เห็นนี่ก็คือย่านางนะคะ
อืม
นอกจาก ย่านางนี่ก็คือเป็นตัวที่มีสารที่มีคลอโรฟิลสูงแล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงนะคะ
ค่ะ
นอกจากนี้แล้วบริเวณด้านโน้นเนี่ยก็จะมีสารพวกพืชตระกูลขิงข่า ซึ่งเราเห็น เครื่องแกงหรือเครื่องเครื่องต้มยำเราจะเห็นถึงความภูมิปัญญาภูมิปัญญาดั้งเดิมของบรรพบุรุษเราซึ่งเอา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
รวมเอาสารต้านอนุมูลอิสระเช่นพวกตระกูลขิงข่าขมิ้นโดยเฉพาะขมิ้นชันเนี่ย ปัจจุบันพบว่าทั่วโลกเลยนะคะใช้ขมิ้นชันเนี่ยมากเลยในเรื่องของการต้านมะเร็งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะมะเร็งในระบบทางเดินอาหารแล้วก็มีการศึกษาวิจัยทางด้านคลินิกถึงระดับเฟสสองเฟสสามกันแล้วในเรื่องของการต้านมะเร็งนะคะซึ่งกลไกการต้านมะเร็งเนี่ยก็ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะคะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญอีกอันหนึ่งคือขมิ้นชันเนี่ยต้านอนุมูลอิสระ
ค่ะ อืม
เราก็ทำให้ ตัวนี้ก็จะป้องกันอัลไซเมอร์นะคะเพราะฉะนั้นสารที่ต้านอนุมูลอิสระเนี่ย
ค่ะ
อย่างที่บอกว่าน่าจะเป็นยายุทธนะด้วยเนี่ยจริงๆก็คือ เป็นยายุทธนะด้วยนั่นเองเนี่ยนะคะ
อืม
ก็จะมีพวกขมิ้นชันทำไมพี่เลือกพี่ต้อมเลือกขมิ้นชันเพราะมันเป็นอาหารและมีความปลอดภัยสูงนะคะ แล้วก็อีกตัวคือที่ใช้คู่ขมิ้นชันอีกตัวที่เพิ่มการไหลเวียนของเลือดในบ้านเราก็จะเป็นบัวบกนะคะ
ค่ะ อ๋อ
นอกจากพวกนั้นแล้วเนี่ยก็อาจจะมีพวกกลุ่มของ พวก พืชพื้นบ้านบางตัวที่เรายังไม่รู้อย่างที่เห็นนี่คือห่อสะพายควาย ค่ะห่อสะพายควาย
ห่อสะพายควายเหรอคะพี่อืม
ค่ะคือ ในอดีตนะเนี่ยเป็นไม้ทางเหนือนะคะเป็นยาบำรุงทางเหนืออันนี้ก็
ค่ะ
เป็นสมุนไพรที่อาจจะไม่ได้มีการศึกษาวิจัยมากนักนะคะแต่ว่าสรรพคุณของเขาก็คือบำรุงกำลังคือพี่จะขอบอกว่า
อืม
ในการเป็นยายุทธนะเองเนี่ย บางอย่างเนี่ยในทางวิทยาศาสตร์เขาก็ศึกษาวิจัยแล้วแต่บางอย่างเนี่ยก็เป็นความรู้พื้นบ้านที่แต่ละพื้นบ้านเนี่ยก็จะมีมากมายเลยนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของ
อืม ค่ะ
ยาอายุวัฒนะที่เด่นๆเนี่ย ก็คือ พืชพันธุ์เช่นยอเช่น
ค่ะ
ขมิ้นชันใบบัวบกนะคะ บางตัวก็อาจจะเป็นอะไรที่ เราอาจจะ พวกพืชตระกูล ที่มีกลิ่นหอมนะคะอย่างเช่น ใบเล็บครุฑเนี่ยก็เป็นผัก
ค่ะ
อย่างเช่นเราเห็นเป็นไม้ประดับเนี่ยนะคะ
อ๋อ
เล็บครุฑเนี่ยเป็นผักที่ คนโบราณเนี่ยเขาใช้ ใช้กินเป็นผักได้ก็คือสรุปก็คือว่าผักแทบทุกชนิดนะคะ
ค่ะ
ยังมีพวกเบต้าแคโรทีนนะคะและพวกืสารต้านอนุมูลอิสระเพราะฉะนั้นการทานรับประทานผักเยอะๆเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของ
อ ม
การการ ต้านอนุมูลอิสระต้านมะเร็ง
อืม
มีกากใยและเป็นยาอายุวัฒนะด้วยนะคะ
ค่ะ
มีอีกหลายตัวนะคะซึ่ง ปัจจุบันเราจะพูดถึงสารบางตัวอย่างเช่นสารพวกโพลีฟีนอล
ค่ะ
สารโพลีฟีนอลเนี่ยมีมีมากมายในพืชพันธุ์ที่ มีสีม่วงนะคะอย่างเช่นเบอร์รี่พืชตระกูลเบอร์รี่นะคะอย่างที่เห็นของเรานี่ก็คือพี่ลังกาสา
อืม ค่ะ
ทานได้นะคะลองลองหยิบทานได้เลยค่ะฝาดฝาดนิดหน่อยนะคะสารสีม่วงบ้านเรามีอยู่หลายอย่างตั้งแต่มะเกียงมะเม่า
เหรอคะ อ๋อ อืม
ไข่เน่านะคะที่เราเห็นนี่คือพี่ลังกาสาเนี่ย
อืม แปลก
พืชพวกนี้เนี่ยสารพวกแอนโทไซยานินเนี่ยเขาก็จะช่วยในเรื่องของการไหลเวียนทำให้ร่างกายเนี่ยสร้างภูมิคุ้มกันได้ดีขึ้นแล้วก็ต้านอนุมูลอิสระนี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระซึ่งแต่โบราณเนี่ยถือเป็นยาอายุวัฒนะเนี่ย ก็คือมะขามป้อมนะคะ
อืมค่ะ
ซึ่งมะขามป้อมสมอไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็นยาอายุวัฒนะของของคนไทยแต่โบราณทีเดียวนะคะในมะขามป้อมเนี่ยตอนหลังเขาก็พูดถึงเขามีฤทธิ์ที่ต้านอนุมูลอิสระป้องกันการทำลายเซลล์ของสารอนุมูลอิสระช่วยในเรื่องของหัวใจและหลอดเลือดนะคะ
ค่ะ อืม
มีมีฤทธิ์ ที่เป็นประโยชน์มากมายรวมถึงการต้านไวรัสนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมะขามป้อมก็จึงเป็นพืชพันธุ์สมุนไพรชนิดหนึ่งที่สมควรที่เราจะนำมาพัฒนาเป็นอาหารสุขภาพแต่ว่า
อืม
คนทั่วไปที่อยู่ในชนบทเนี่ยชาวบ้านเนี่ยสามารถที่จะมีความเชื่อมั่นในในการรับประทานพืชผักของตนเองเพียงแต่วิชาชีพเภสัชกรเนี่ย
ค่ะ
ควรจะต้องไปอธิบายสื่อสารให้ความเชื่อมั่นกับเขารวมถึงการคุ้มครองผู้บริโภคด้วยนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราไปซื้ออะไรที่แพงๆเนี่ยจริงๆแล้วการรับประทานสดๆเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ที่ไม่น้อยไปกว่ากันนะคะ
ค่ะ อืม
ถ้าเกิดเราไปซื้อผลิตภัณฑ์อาหารสุขภาพเนี่ยไหนจะเสียค่าขนส่งค่าล้างค่าจดทะเบียนค่าใส่ กระบวนการต่างๆในลงไปเนี่ยเป็นมูลค่าที่คนในชนบทเนี่ยสามารถที่จะหันกลับมาในการรับประทานพืชผักเหล่านี้เนี่ยอย่างอย่างเข้าใจนะคะแล้วก็อย่างเชื่อมั่นว่า
ค่ะ
ถ้าเราไปซื้อ น้ำโนนี้ขวดหนึ่งที่เป็นพันนะคะแต่บางทีอาจจะเข้าเท่ากับยอเราประมาณสัก
ค่ะ
สามสี่ ลูกนะคะเพราะฉะนั้นต้นทุนนี้ก็ต่างกันมหาศาลนะคะ
อ๋อ อืม
แต่เราก็จะไป คิดว่าสิ่งที่อยู่ในขวดในบรรจุภัณฑ์นี้ดีกว่าที่เราเราเรารับประทานสดๆนะคะ
อื ม
แต่สิ่งเหล่านี้เนี่ย อาจจะคนเมืองก็อาจจะเหมาะนะคะแต่ว่าก็ต้องเลือกนะคะเลือก
ค่ะ อืม
โปรไฟล์ของบริษัทที่ไว้ใจได้เลือกโรงงานที่ได้
ค่ะ
จี เอ็ม พี นะคะ
อืม
แล้วก็ เป็นสิ่งที่คนอย่างพวกเราเนี่ยในคนเมืองเนี่ยพี่ต้อมไม่ค่อยห่วงนะคะ
อืม
แต่ห่วงอีกทีก็คนในชนบท
ค่ะ
ซึ่งวัฒนธรรมไทยเนี่ยจะมีความรู้สึกเกรงใจ แล้วก็มีความรู้สึกในนับถือในบุคลากรนะคะเช่นเภสัชกรเจ้าที่สาธารณสุขส, ส, สถานีอนามัยรวมถึงวิทยุชุมชนโทรทัศน์ช่อง เคเบิลทีวีอะไรต่างๆซึ่ง ผมกระหน่ำเนี่ยแรงมากในเรื่องของการตลาด
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้เนี่ย ทำให้พี่น้องของเราเนี่ยต้องเสียเงินทีละประมาณ สองสาม พันพันขึ้นบาทขึ้นไปเนี่ย
ค่ะ
เพื่อซื้อยาสมุนไพรพี่น้องของเราเนี่ยื
อ ม
เชื่อในสมุนไพรเป็นทุนเดิมอยู่แล้วโดยเฉพาะพี่น้องในชนบทเนี่ยปู่ย่าตายายเคยใช้อยู่แล้วก็มีความเชื่อแต่ความรู้นั้นหายไปเพราะว่าเราขาดกระบวนการสืบทอดจากภูมิปัญญาดั้งเดิมเราก็ไปเชื่อในวิทยุชุมชนบ้างเคเบิลทีวีบ้างอะไรเขาว่าดีก็ดีแต่อย่างที่บอกนะคะว่าก็อาจจะดีแต่ทุกอย่างนะเป็นองค์รวมแล้วก็กินอย่างเดียวบางทีมันไม่ใช่นะคะอืย่างต้องกินทั้งข้าวกล้องกินรำข้าวไปพร้อมกินรำข้าวไปพร้อมกับสารต้านอนุมูลอิสระที่มีวิตามินซีมะขามป้อม
ค่ะ ค่ะ อ ม ค่ะ
คือกล่าวโดยสรุปก็คือพยายามรับประทานอาหารที่ครบทุกรส
อื
พืชผักต่างๆเช่นเพกา
ม
ดอกแคสารให้มีรสขมรสฝาดรสเปรี้ยวนะคะให้สมดุลนะคะแล้วก็รับประทานอาหารที่มีกากใยนี่คือเคล็ดลับของการมีสุขภาพดีแต่การที่เราไปซื้อผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสุขภาพต้นทุนจริงๆเนี่ย
ค่ะ
อาจจะสักไม่ถึงร้อยบาทแต่ขายบางทีก็จะเกือบ สองพัน นะคะ จริงๆอย่างยาสตรีบางตัวเนี่ยเพียงแต่รู้จักเรารู้จักกินขิงกินน้ำขิงกินขิงข่าขมิ้นกระชายทำน้ำกระชายปั่นทาน
ค่ะ ค่ะ
ทานขมิ้นชันที่ปลูกเองเนี่ย หั่นหั่นรับประทานสดๆเป็นผักนี้ก็ได้นะคะ
อ่า
ถ้าเราเพียงแต่เรามีความเชื่อมั่นเหล่านี้เนี่ยเราเก็บเงิน สองพัน นั้นไว้เนี่ยไปสร้าง
อืม
คุณภาพชีวิตด้านอื่นการมีน้ำสะอาดรับประทาน
ค่ะ อืม
การมีอาหารที่เป็นอาหารสะอาดรับประทานเนี่ย
ค่ะ
ก็อาจจะเป็นประโยชน์กว่าก็ได้นะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่า ตอนนี้เนี่ย พี่น้องของเราเนี่ยโดยเฉพาะคนในชนบทเนี่ย บางทีอยู่กับโรคเรื้อรัง
อืม
แล้วเข้าไม่ถึงเข้าไม่ถึงองค์ความรู้เข้าไม่ถึงการบริการสาธารณสุขคุยกับหมอก็แป๊บเดียวอ่านหนังสือก็ขี้เกียจอ่านดูทีวีก็มีแต่ข่าวอะไรก็ไม่รู้นะคะข่าวด้านสุขภาพก็น้อยแม้ความรู้ที่เขาได้คือวิทยุชุมชนแล้วก็คนที่ขายตรงนะคะ
อืมค่ะ ค่ะ
แล้วก็บางทีเขาก็รู้นะ ว่าเขาอาจจะไม่หายยาอาจจะไม่ได้ผลแต่ความที่ทุกข์ทรมานกับโรคเรื้อรังที่เขาหวังว่าเบาหวานจะหายริดสีดวงจะหายปวดข้อจะหายโรคเกาต์จะหาย
ค่ะ
โรคความดันอะไรจะหายเนี่ย เอาแน่ลองหน่อย ชินกับการแทงหวย
ค่ะ
งวดนี้มาขอแทงไปอีก สองพัน
ค่ะ
เผื่อฟลุก
อืม
นะคะ เดี๋ยวไม่เป็นไรงวดนี้ไม่ถูกเดี๋ยวก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่มาให้แทงอีกเผื่อฟลุกอีก
อืม ค่ะ
นี่คือวิถีของคนในชนบทซึ่งโดยตัวของพี่ต้อมพี่คิดว่าเภสัชกรเนี่ยควรจะรู้เรื่องสมุนไพรถึงแม้ว่าเราเองคิดว่าไม่ใช่เรื่องของเราเนี่ยแต่เป็นเรื่องของสุขภาพที่อยู่ในใจของพี่น้องเราเป็นเป็นยาที่แผ่นดินเรามีเป็นอาหารสุขภาพที่แผ่นดินเรามีปลูกได้สามารถพึ่งตนเองได้
ค่ะ
รวมไปถึงความรู้ในการคุ้มครองผู้บริโภคให้กับพี่น้องของเราด้วยค่ะ
อืม และนี่นะคะก็คือความสามารถในการคิดค้นค้นคว้าของเภสัชกรไทย ซึ่งทำให้เราเข้าใกล้สมุนไพรไทยของเรามากขึ้น และในช่วงนี้นะคะ นกแลก็ต้องขอขอบคุณเภสัชกรหญิงสุภาพรปิติพรหรือพี่ต้อมของเรามากๆเลยนะคะ ที่มาให้ความรู้กับพวกเราในวันนี้ ขอบคุณมากค่ะพี่ต้อม
สวัสดีค่ะ
ก็ควรเข้าใจที่จะใช้มัน เลือกใช้ ให้ปลอดภัย โปรดวางใจ เภสัชกร